สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับกันเช่นเคยนะครับนะวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระกันนอกสถานที่เช่นเคยนะครับเนาะ นะครับ ก็วันนี้นะครับนำมาทะเลนะครับ มาจากตากนะครับนำมาทะเลชะอำนะพี่นี่นะครับ นี่นะครับเนาะมาทะเลชะอำนะครับ ก็พอดีเนาะก็เมื่อวานผมกลับมาจากตากนะครับเนาะพอดี ยายเนาะนะครับตายายกับกับยายของเด็กๆอ่ะนะครับเดี๋ยวก็คือแม่ยายเนาะนะครับ เขาติดรถมาเที่ยวกรุงเทพด้วยนะนะครับ ผมก็เลยนะครับเราพาเขามาเที่ยวต่อที่นะครับเนาะ นะครับชะอำเนาะนะครับ มาเที่ยวทะเลนะครับเนาะนะครับ วันนี้ก็จะนอนที่นี่ จะนอนพักที่นี่แหละนะครับเราค่อยกลับกันพรุ่งนี้ นะครับ ผมก็เลยเนาะ นะครับ พาเพื่อนพี่ๆนะครับมานี่ นี่นะครับเนาะมาชมพระกันนอกสถานที่นะครับมาพระติดอยู่ในรถนะครับ คือได้จากตากมานะครับนะครับ เป็นพระสิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ พิมพ์มีย่ามนะครับดูนะครับเนาะนี่ เลี่ยมเดิมๆครับนะครับเนื้อหานะครับ ไม่ทงไม้เท้าใหญ่นะครับ เนื้อหาเก่าแล้วก็ได้เลี่ยมเดิมจากวัดด้วยนะครับผมนะนี่ นี่นะนะครับ ก็นะครับแป๊บหนึ่งนะนะครับขออนุญาตกลับ กลับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ก็นี่นะครับเนาะบรรยากาศนะครับชายหาดชะอำวันนี้นะพี่นะแล้วก็นะครับ ดูดูบรรยากาศก่อนนะ นะครับ แล้วเราค่อยไปดูพักกันนะครับก็ มาถึงประมาณเที่ยงนะครับแล้วก็ว่างๆครับนะครับ ก็พักผ่อนกันแหละเนี่ย นะครับ เด็กๆ กับยายนะครับด้วยนะครับก็เป็นนี่ นั่นนี่นะครับเนาะ เราก็นะครับเนาะ มาดูพระกันนะครับผมนะ ก็เมื่อวานนะนะครับสำหรับคนที่นะครับเราเดินทางกลับมาจากนะครับเนาะกลับมาจากเหนือนะครับ ถามว่าเมื่อวานผมกลับมาแล้วติดไหมนะครับเนาะนะครับ ติดนะครับเนาะเริ่มติดแล้วนะครับแต่จะติดที่แบบติดมากแล้วก็ติดจนแบบติดเยอะเป็นจุดสังเกตนะครับจะปนจะเป็นแยก ตรงหน้าวัดหนองโพนะครับคือขาคือขาลงนะ นะครับขาเข้ากรุงเทพนะครับเนาะนะครับมันจะเป็นถนนห้าเลนครับแล้วมันก่อสร้างครับนะครับแล้วมันจะเบียดเหลือสองเลนนะครับแล้วดันมีไฟแดงตรงนั้นพอดีเบียดเสร็จเข้ามาเจอไฟแดงพอดี นะครับแล้วสิบลงสิบล้อมันเบียดเข้านะครับ แล้วสิบล้อมันวิ่งช้าเนาะนะครับมันมันติดไฟแดงมันออกตัวช้าครับโอ้โหติดตรงนั้นนะครับเนาะ นะครับเพื่อนพี่นะครับเนาะถ้าลงมาจากเหนือนะครับสำหรับคนที่เที่ยวนะครับเนาะ นะครับเนี่ยขอแก้นะนะสำหรับคนที่เที่ยวนะครับเนาะ ถ้าเลี่ยงตรงนั้นได้นะครับเราไปเช่าใช้หน้าไปโผล่ไหนก็นะครับเนาะนะครับก็ลองหาทางดูนะครับติดตรงนั้นครับนะครับติดเยอะนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ นี่นะ ก็จะเป็นนะครับเนาะพระสิวลีหลวงพ่อกวยนะพิมพ์มีย่ามนะครับที่ได้มาจากจังหวัดตากนะครับเนี่ยนะครับพอดี นะครับได้มาจากตากนะครับติดอยู่ในรถอยู่นะครับเราดูนะครับนี่ เก่าครับนี่ นี่นะ ดูนะครับตอนนี้ นะครับพระสิวลีนะครับเนาะพิมพ์มีย่ามผมจะบอกทุกครั้งนะครับดูไม้เท้าใหญ่ๆเห็นไหมครับ ไม้เท้าใหญ่ๆครับนะครับแล้วเนื้อหานะครับเก่าชัดเจนถึงยุคนะครับเนาะ นะครับพิมพ์ พิมพ์ไม่มีย่ามก็เนื้อหาอย่างนี้ครับนะครับดู นะครับไม้เท้าใหญ่ๆคมชัดนะครับแล้วองค์นี้นะครับได้เนี่ยนะครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมมาจากวัดด้วย เนี่ยเนี่ยคลาสสิกนะครับองค์นี้คลาสสิกมากนะครับ นี่ นะครับ นี่เนาะนะครับ นะครับ นี่เนาะนะครับ ความรู้นะครับเนาะความรู้ผมเนี่ยนะครับนั่นนะครับ คุณเอเป็นว่าพี่สังเกตไหมนะครับผมพูดเรื่องตะกรุดเรื่องเมฆพัดเนาะนะครับเนาะแล้วก็หลวงพ่อกวยพิมพ์มีย่ามนะครับผมให้ดูไม้เท้าใหญ่ๆไหมครับนะ นะครับความรู้เนาะนะครับผมพูดตลอดนะครับความรู้นะครับ เหมือนกอไก่ขอไข่ เอ บี ซี อะครับนะครับพูดร้อยครั้งพันครั้งถ้ามันคือความรู้นะนะครับ ที่มีมาตรฐานนะครับมันพูดมันก็คือเดียวกันครับนะครับ มันก็คือเหมือนกันครับนะครับเนาะ ไม่ใช่นะครับเนาะวันนี้อีกอย่างวันนั้นอีกอย่างคือพระพิมพ์เดียวกันนะ นะครับวันนี้อีกอย่างวันนู้นอีกอย่างอันนั้นมันมันไม่ใช่ครับนะครับอันนั้นมันชี้ของจากในมือเนาะ นะครับเนี่ยผมคือนะครับผมพูดเนี่ยนะครับ คือผมอยากจะให้พี่ๆนะครับเนาะนะครับให้ความสำคัญกับความรู้ นะครับผมนะเท่านั้นเอง นะครับ ก็นะครับเนาะขอนะครับ ขอพูดคุยกันนิดนึงแล้วกันนะครับเนาะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเนาะนะครับ ก็เมื่อสัก วันก่อนเนาะนะครับผมดูคลิปอาจารย์ท่านหนึ่งนะฮะคือเซียนดังอ่ะเซียนบอนะครับเนาะเซียนบอนะครับนะ อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ เขาคุยถึงเรื่องเหรียญวัดหนังเนื้อเงินนะครับเนาะนะครับมันมีความเอ๊ะ นะครับมันมีความเอ๊ะในใจผมว่านะครับนะเอ๊ะ ตกลงเนี่ยพระแท้แท้เพราะอะไรกันแน่ นะครับก็นะครับเนาะเซียนบอนะครับเนาะ เซียนบอเนาะนะครับเขาพูดถึงว่านะครับสิบเก้าปีก่อน นะครับสิบเก้าปีก่อนเนาะนะครับเขาได้นะครับ เขาได้พระนะครับมาจากอาจารย์รอนะครับก็พวกพวกกันนั่นแหละนะครับอาจารย์รอนะครับ นะครับ เซียนเอคือเนื้อเงินนะนะครับเขาได้มาจากอาจารย์รอนะครับเนาะ ห้าแสน นะครับคืออาจารย์รอนะครับซื้อเข้ามาหมื่นหนึ่งนะครับแต่นะครับเนาะ เขาพูดประมาณว่านะครับช่วงนั้นน่ะใครๆก็กลัวอาจารย์รอนะผมไม่รู้ว่าคืออะไรสิบเก้าปีก่อนนะครับ คือชื่อเสียงของอาจารย์รอน่ากลัวมากอะไรเขาก็พูดไปประมาณนั้นนะครับนะครับแต่นะครับเนาะเซียนบอเขาก็พูดประมาณว่านะครับเขาไม่สนชื่อเสียงว่าจะเป็นยังไงจะดีจะร้ายยังไงเขาดูที่พระ นะครับเขาดีเขาดูเขาดูคือเขาดูที่พระ นะครับ นะครับ แล้วตอนนั้นเนาะนะครับเขาก็พูดประมาณว่านะครับเนาะนะครับ พระองค์นั้นนะครับเนาะคือเนื้อเงินมันยังไม่มีมันยังไม่เข้ามาสู่สนามครับนะเอ๊ะมันยังไม่เข้ามาสู่วงการครับนะครับ นะครับมันก็เลยโดนสวดเก๊มาตั้งแต่อยู่กับอาจารย์รอนะครับแล้วมาแล้วพอมาเจอเซียนบอเนาะนะครับก็โดนสวดเหมือนเดิมก็คืออยู่คืออยู่กับเขานาน นะครับคืออยู่กับเขานานมากๆนะครับนะครับ ก็คือแบบเนาะนะครับไอไอคำว่านะครับนะครับ โดนตีเก๊เนาะนะครับ ก็อยู่กับเขานานเนาะนะครับ แล้ววันหนึ่งเขาขายให้เซียนดังไปนะครับเนาะคือเซียนดังอีกคนหนึ่งนะครับเนาะ ขายไปเจ็ดแสนนะครับก็เขาก็พูดว่าเงินไม่ได้ยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พูดประมาณนั้น นะครับแล้วพอต่อมาก็นะครับเซียนคนนั้นก็โทรมานะครับว่า เฮ้ยโดนตีเก๊นะครับขอคืนนะก็คืนกันมานะครับก็คืนกันมานะครับเนาะ นะครับก็คืนมาก็คือ โดนตีเก๊อยู่นั่นแหละนะครับเนาะ แล้วตานี้ครับนะครับวันหนึ่งนะครับเนาะเซียนบอคนเนี้ยนะครับออกหนังสือทำหนังสือครับ แล้วก็พระองค์นั้นนะครับไปตีแผ่ความรู้หรือไปลงหนังสือแล้วกันนะครับ ก็เป็นพระแท้เฉยเลยเพราะมีหนังสือรองรับ นะครับความหมายผมนะครับเนาะก็คือเนี่ยนะครับเนาะตกลงมันมันแท้เพราะอะไรวะ นะครับมันแท้เพราะความรู้มันเล่นกันมาหรือมันแท้เพราะหนังสือที่มาทำยุคหลังๆนะครับเซียนเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ที่ที่เซียนคนนี้แหละนะครับที่พูดเกี่ยวกับหนังสือเก่านะครับเนาะ นะครับเกี่ยวกับหนังสือเก่าว่าเป็นแคตตาล็อกพระเครื่องอะนะครับแล้วเขาก็ทำแคตตาล็อกเห็นไหมครับแล้วก็เอาพระมาลงหนังสือนะครับ พอพระอยู่หนังสือโดนสวดมาอยู่หนังสือก็แท้เลย นะครับเพราะนะครับพูดตรงๆถ้าเป็น ถ้าเป็นการเป็นโจทย์ที่การแบบเป็น เป็นเป็นคดีอะไรกันก็เหมือนเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งก็คือ นะครับเนาะเหมือนที่นะครับเนาะฝ่ายถูกเนาะฝ่ายถูกฝ่ายผิดก็พยายามสร้างหลักฐานขึ้นมาถ้ามันหลักฐานจริงมันก็โอเคนะครับถ้ามันเป็นหลักฐานเท็จ ถูกไหมครับก็คือทำให้ตัวเองนะครับเนาะอาจจะเรื่องไทม์ไลน์ไทม์เลยที่ที่แบบคนสู้คดีเขาทำกัน นะครับอันนี้ก็นะครับเนาะนะครับ หลักฐานนะครับ หลักฐานความแท้ตรงนั้นนะครับนั่นนะครับ พูดตรงๆนะนะครับหลักฐานและเอหลักฐานความแท้ตรงนั้นก็ตัวเองทำขึ้นมาเองเพราะหนังสือตัวเองเขียนเนาะพระก็ของตัวเองแล้วก็ไปใส่ไปใส่หนังสือแล้วมันมันแท้เพราะ เพราะหนังสือเล่มนั้นที่ตัวเองทำขึ้นมาเองอะครับ นะครับผมก็เลยเอ๊ะมัน มันแท้เพราะอะไรวะอย่างนี้แล้วมันจะแท้ยังยังไงวะถูกไหมครับ เนาะ นะครับขนาดเลือกตั้งเนาะนะประชาธิปไตยเนาะนะมันก็ต้องฟังเสียงหลายๆเสียงอะนะครับอันนี้แบบในวงการก็เขาก็พูดเองว่าเก๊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 มีคนเก๊เก๊เก๊มาหมดอะนะครับเออนะครับแล้วมัน พูดมันเหมือนการฟอกเงินนะครับเนาะเงินไม่ดีเนาะนะครับมาเข้าวันนี้ก็เป็นเงินขาวเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นการที่เป็นแบบ มันก็เนี่ยแหละครับผมก็ว่าเอ๊ะตกลงมันแท้ยังไงวะแล้วมันจะเล่นยังไงวะก็คือ เนาะนะมันมัน มันสับสนนะอันนี้ผมเล่าผมเล่าให้ฟังนะ นะครับก็คือนะครับเนาะ ผม ผมย้ำตลอดนะครับนะผมไม่ได้ย้ำผมไม่ได้อะไรกับตัวบุคคลนะผมผมสงสัยในความรู้เท่านั้นเอง นะครับว่าแล้วมันเป็นความรู้มันเป็นคำพูดที่ออกมาจากปากปากเขาเองด้วยนะครับแล้วมันก็ เราฟังแล้วมันไม่ มันไม่ balance กันนะครับนะครับมันไม่ไปตามหลักเหตุและผลนะครับนะครับมันก็เลยเอ๊ะอะไรวะยังแค่นั้นเองนะครับผมนะ แค่นั้นเองนะครับนะที่ที่แบบ ที่ตั้งคำถามขึ้นมานะตกลงมันองค์นั้นมันแท้เพราะอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็เนี่ยมาเล่าสู่กันฟังนะครับนะ นี่นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับเราชมพระกันนอกสถานที่นะครับผมนะ นี่นะครับ นี่นะพี่ๆนะครับผมนะ ก็นี่นะบรรยากาศนะครับใต้ต้นสนนะครับผมนะก็ โอเคนะครับน้องพี่ๆนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆเช่นเคยนะที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ